เออ เอาดิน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 สิ่งดีที่ให้ไว้โลกสดใสเพราะเธอรู้ไหม รางวัลที่เธอให้มา มีคุณค่ายิ่งใหญ่ อยากขอบคุณน้ำใจที่มอบให้กัน เอ้าอยากขอบคุณน้ำใจที่มอบให้กัน อยากขอบคุณน้ำใจที่มอบให้กัน เร็ว
Happy Birthday พ่อมิวคร
Happy birthday พ่อครับ
ั บ
เอา
ติ๊บวันเกิดอ้าวให้
อาที่วันเกิดอ่า
ที่วัน
ติ๊บ
กดเลยครับพอแล้วครับ
เกิด
อ่ะติ๊บติ๊บ <laughs> วันเกิดได้ติ๊บ
อ่ากดเลยครับกดเลยครับ
ให้ติ๊บวันเกิดครับพ่อมิว
ครับครับครับพอแล้วครับพอแล้ว ขอบคุณครับอันแล้วโอ้เร็วเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Happy Birthday คร
Happy birthday คัรับขอบขอบขอบคุณ
บ
ครับขอบคุณครับ
Happy Birthday พ่อมิว
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าเร็วๆจุ๊บเลย
อ่ะจุ๊บพ่อหน่อยลูกจุ๊บพ่อหน่อยจุ๊บหน่อยครับโอ้โหวันนี้ได้ทั้งตังค์ได้ทั้งจุ๊บโอ้โห
โอเค โอ้ โอเค ขอบคุณครับขอบพอแล้ว.
ครับ